สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเพลาลอย RAKUDA สาขาตลาดชัยนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับเราอยู่กับเซลล์สาวสุดสวยนะครับพี่ซานสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ครับผมมีคำถามนะจะมาถามพี่ซานครับคือมีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของแขนเพลาพี่ซาน
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกที่ผมได้ยินคำถามนี่ผมงงเหมือนกันนะเพลามันมีแขนด้วยเหรอ
มีค่ะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องถามพี่ซานดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องแขนเพลาเดี๋ยววันนี้ให้พี่ซานเล่าเรื่องแขนเพลาให้ฟังนะครับว่ามันมีแขน31กับ32ใช่ไหมพี่ว่าแต่ละแขนเนี่ยมันต่างกันยังไงและรถรุ่นไหนควรใส่แขนไหน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วใส่31 32มันขับขี่ต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ถามพี่แซนเลยนะครับผมไปเลยโอเคเอาละครับพี่ซานเริ่มกันที่อย่างแรกเลย
ได้ ค่ะ ค่ะ
แขนเพลาคืออะไรครับพี่
แขนเพลาก็คือจะเป็นตัวของเสื้อเพลาอะค่ะมันจะมีความยาว31แล้วก็32ค่ะ
ฟังนะครับอันนี้มีแขนมีเสื้อแล้วเหลือรองเท้ากับกางเกง
อ่าก็คือเสื้อเพลามันจะอยู่ข้างในนี่ในของจานเบรกในของหัวดุมตรงนี้
ครับ ก็คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของแขนเพลา31กับ32เลข31กับ32เนี่ยคือความยาว
ใช
ของแขนเพ่ลา
ความยาวใช่ค่ะ
ซึ่งคำว่าแขนเพลาก็คือความยาวระหว่าง
หัวของเสื้อเพลา
หัวของเสื้อเพลาฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
อันนั้นเรียกว่าแขนเพลา
ใช
นะครับ
่
แล้ว31กับ32ต่างกันไงครับพี่
ก็คือเดี๋ยวเราพูดถึง31ก่อนเนาะ31เนี่ยมันจะใช้สำหรับรุ่นรถที่ปัจจุบันที่เป็นฮิตๆกันเลยก็คือ Revo 5 เกียร์ 6 เกียร์
ครับ
Vigo แล้วก็รุ่น D-Max ค่ะส่วนใหญ่แล้วรถพวกเนี้ยหัวเดี่ยวเนี่ยจะใช้เป็นแขน31เพราะว่าเวลาใส่ล้อใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไม่ออกนอกซุ้มรถอะค่ะ
อ๋อคือความยาวมันจะพอดีกับตัวรถ่
ใช พอดีกับตัวรถ
แล้วถ้าเป็น 32อะครับพี่
32เนี่ยมันจะเหมาะกับลูกค้าที่เขาใช้รถเป็นตัว 4x4 หรือว่าเป็นรุ่นรถพวก Nissan NP 300หรือว่าจะเป็นในส่วนของ
ครับ
R-Shape อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปเล่นตัว32เพราะว่ารถมันจะมีความสูงแล้วก็ยางที่เขาใส่อะค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยางขอบ16กระทะก็ขอบ16
อ๋อก็คือสัดส่วนมันจะพอดีกัน่
มันก็จะพอดีใช ค่ะ
นะครับทีนี้มันยังไม่จบแค่นี้พี่
ค่ะ
ทีนี้พอคนได้ยินปุ๊บเอ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดใส่32แล้วมันจะยาวกว่า31แสดงว่าล้อมันจะล้นๆออกมา
ค่ะ
บางคน อยากได้แบบล้อล้นๆมีคนเอาแบบว่า32ไปใส่รถที่ควรใส่31ไหมพี่
ล้อล้นๆ มันก็มีค่ะพวกที่เขาขับรถแบบ Revo D-Max เนาะแต่ว่าเขาเป็นสายย่ออะค่ะสายย่อเขาก็จะนิยมแบบว่าใช้32ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความต้องการแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าพวกนี้ที่เขาตัดสินใจใส่32เนี่ยเขาก็จะจดทะเบียนใบวิศวะอะไรให้เรียบร้อยเวลาไปเจอตำรวจอะไรมันจะได้ไม่มีปัญหาอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อก็คือไม่มีปัญหากับตำรวจนะ
ใช่
แล้วเรื่องของ เขาเรียกว่าการขับขี่อะพี่ต่างกันไหม
มันไม่ต่างค่ะคุณลูกค้าก็คือมันความยาวที่มันยื่นออกจากนอกซุ้มเฉยๆมันก็จะเห็นชัดเลยค่ะเวลาขับไปแบบว่ารถจอดอยู่ใช่ไหมคะล้อมันก็จะแบบ
ครับ อืม มันก็จะยื่นออกมาเผื่อบางคนชอบแบบโหลดเตี้ยๆนะแอดหน่อยอ่ะบางคนก็ชอบแบบนั้น
ยื่นออกมาใช่ เป็นค่าโหลดเตี้ยใช่ ค่ะใช่
นะครับก็คือเอาง่ายคือแล้วแต่ชอบ
ใช
แต่มันก็จะมีรถที่เหมาะกับแต่ละ
่ 32
ขนาดอยู่
ใช่
นะครับถ้าเอาให้ดีก็ใส่ตรงตามขนาดแหละนะอย่าไปพิสดารมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยครับพี่ก็คือเรื่องของราคาครับต่างกันไหมครับ31
ค่ะ
32
เอาตรงๆถ้าเป็นของ RAKUDA ตอนนี้นะคะเราก็คือว่าให้กับลูกค้าเนี่ยแบบว่าราคาเท่ากันเลย
อืม ราคาเท่ากันเลย
ใช่เราให้ราคาเท่ากันเลยแต่ถ้าจะเป็นของในส่วนของ4x4เนี่ย
อ๋อ ครับ
อาจจะแพงกว่ารุ่นปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเป็นพวก 4 wheel นะ
ใช่มันจะแพงกว่านิดนึงใช่ค่ะ
อ๋อ นะครับอันนี้ก็น่าจะคลายสงสัยเพื่อนๆไปได้แล้วในเรื่องขอ่ง
ใช
แขนเพลา
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าแล้วรถที่เราใส่อยู่เนี่ยมันคือแขนเพลาเท่าไหร่นี้สามารถดูได้ไหมครับพี่
ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะเช็คว่าของลูกค้าเนี่ยไปเจอเนี่ยเป็นแขน31 32มันก็จะเห็นง่ายๆอยู่แล้วก็คือการโผล่ออกจากนอกซุ้มล้อใช่ไหมคะ
อ๋อคือสามารถอย่างแรกคือดูด้วยตาเปล่าคร่าวๆก็ดูออกแล้ว
ก็น่าจะทราบแล้วใช่ค่ะ
แต่ผมมีอีกอันหนึ่งผมว่าง่ายกว่านะครับก็คือทักถามเพลาลอย
ค่ะ
RAKUDA
ใช่เพราะเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญที่คอยตอบข้อสงสัยให้อยู่แล้ว
ใช่ไหม เอ อ เนี่ยผมอยากเปลี่ยนและอยากรู้ว่าไอ้อันเก่าที่ใส่อยู่เนี่ยเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทักมาถามได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับช่างเราชำนาญก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าใครนะที่มีข้อสงสัยอาจจะยังไม่เคลียร์สามารถทักมาถามได้โทรมาถามได้
ค่ะ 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 ใช่
ไลน์มาถามได้
ใช่ค่ะ RAKUDA เพลาลอยเลย
นี่พี่ซาน พร้อมตอบนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ
ที่ RAKUDA เพลาลอยนะครับผม
ใช่ มีสองสาขาค่ะตลาดไทยแล้วก็ตลาดน้อยตรงเยาวราชค่ะ
สะดวกตรงไหนไปตรงนั้นเลยที่ไหนก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ ฝากเพลาลอย RAKUDA ด้วยครับ